ตัวนี้รหัสนะคะ ที่ยี่ห้อ ที ซี แอล รุ่น Tacpro สิบเก้า พี วัน นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ห้า อินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟ สาม ดาวเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คลองห้า ไอดีไซน์ลำลูกกาคลองห้านะคะ ลูกค้าติดเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นแอร์ชั้นล่างชั้นหนึ่งนะคะ คอยล์ร้อนอยู่ อ่า ใส่ขาแขวนนะคะ ไว้ที่ผนังชั้นสอง ก็มีหลังคาให้นั่งพอดีนะคะ เดี๋ยวช่างจะทำส่วนของด้านบนก่อนนะคะ เพราะว่าแดดร้อนจัดนะคะ กำลังแดดกำลังจะไล่มา ยังมีพื้นที่ทำ เดี๋ยวเอาข้างบนก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ตั้งระดับขาแขวนนะคะ คอยเย็นเท่าไหร่ ไอ้คอยร้อนเท่าไหร่อะ
ประมาณ ประมาณแปดสิบความสูงนะครับ สูงก็อยู่ที่หกสิบ
อืม สูงแปดสิบ
ตัวไม่ตัวไม่ใหญ่มาก
อันนี้เป็นหน้างานที่เราจะถอดแอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ที ซี แอล ใหญ่ยักษ์
ร้อย
ร้อยเก้าเซน
ร้อยสิบ
ร้อยสิบเซน ยาวร้อยสิบ สูง
สามสิบสาม
สามสิบสามนะคะ โอ้
ความหนา
เป็นแอร์ที่ใหญ่แล้วก็คุ้มสมราคานะคะ
ห้า
นี่ ใหญ่เหมาะกับห้องนะคะเนี่ย นี่ตำแหน่งของห้องที่จะติดชั้นล่างนะคะ คอเย็นยังใหญ่ ใหญ่คงคุณภาพค่ะ พอดีกับห้องเลยนะคะ ถ้าใครสนใจ ที ซี แอล Inverter ตัวนี้ได้สามดาวด้วยนะคะ TCL Tacpro19P วัน ต้องตัวนี้เลยนะคะ คุ้มใหญ่สะใจ ประกันห้าปีเนาะ คอมสิบปี ตัวนี้รหัสนะคะ ที่ยี่ห้อ ที ซี แอล รุ่น Tacpro สิบเก้า พี วัน นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ห้า อินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟ สาม ดาวเลยนะคะ เพิ่งผลิตเมื่อปี ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ กินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าบาทต่อปีนะคะ สวยงามแล้วก็ใหญ่นะคะ ใหญ่สะใจเลย TCL Tacpro สิบเก้า พี นะคะ อินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟ สามดาว เรากำลังเดินไฟเลี้ยงแอร์นะคะ ก็จะมีลาย neutral control กาวนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้ย้ำหางปลานะคะ ลาย neutral นี่ก็จะเป็นหางปลาเบอร์ สองจุดห้า สีน้ำเงินนะคะ control กับกาวนี่จะเป็นหางปลาสีแดง ส่วนไฟเนี่ย ยี่ห้อ ที ซี แอล Inverter เนี่ย ไฟเขาจะเข้าที่ไฟเมนเข้าคอยล์เย็นนะคะ
Control neutral line กาว เสร็จแล้วปิดครับ
ถุงมือเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับบ้านแม่ ถุงมือ ถุงมือ เกี่ยวข้าว
มือเงินล้าน
หายาก ก็จะมีแผ่น แผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สองชิ้นนะคะ ส่วนฟิลเตอร์อยู่ไหนเปิ้ลนี่หรอ
ฟิลเตอร์อยู่ด้านหลังครับ
อยู่ด้านหลังนะคะ ฟิลเตอร์กรองฝุ่น ตัวนี้จะเป็นอะไร
ตัวนี้มี Wi-Fi ไหมตัวนี้มี
อ๋อ
Wi-Fi นะ
มีไหม
Wi-Fi
นี่คือ Wi-Fi เขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ มี Wi-Fi ด้วย ตัวเล็กๆตรงนี้นะคะ คือตัวรับสัญญาณ
ลูกค้าลูกค้า
Wi-Fi
ถอดไม่ออก
ไม่เป็นไร ก็ติดตั้งไฟเรียบร้อยนะคะ
อ่ะดูมา
ไปต่อแผ่นกรองฝุ่นเขาจะอยู่ด้านบนนะคะ เวลาแกะก็ต้องดึงจากด้านบนนะคะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาจะทำอยู่ด้านบนกันหมดแล้วเนาะส่วนแผงรังผึ้งเขาจะเคลือบสารโกฟินคอยนะคะ
ติดเลยนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นติดก่อนแล้วค่อยแกะ จะได้ไม่เป็นรอย ใหญ่นะ หนักกิโลนะ เขาบอกกิโลไหม
ต้องดูข้างกล่อง
ข้างกล่อง
น้ำหนัก
ตัวนี้หนัก สิบหกโล โอ้โห สิบหกโลมันเท่ากับมิตซูเฮฟวี่ที่เคยติดตั้งอ่ะ
แต่เป็นประหยัดไฟเป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่อ่ะ ใหญ่มากนะ คุ้มนะ ยิ่งคอยเย็นใหญ่นะคะ ยิ่งทำให้ห้องเย็นไว นี่ ดูดิ ใหญ่มาก เราก็จะยึดเพจคอยเย็นนะคะ เราก็จะยึดยึดน็อตธรรมดาแล้วก็พุกเหล็กเสริมด้วยนะคะ ตำแหน่งก็ไม่ล้นใช่ไหม
ไม่ล้นครับ
ถ้างานบังคับหน่อยนะคะ ก็อาจจะต้องมุมนี้นะคะ เพราะว่าใช้ลายเดิมนะคะ ท่อเดิม โครงซอเดิมนะคะ แล้วก็ทะลุออกไป เดี๋ยวเราจะใส่ รางครอบท่อนะคะ ขึ้นไปบนระเบียง แล้วก็ไปทะลุออกรูเดิมหลังคานะคะ เราได้ลายท่อแล้วนะคะ ใช้ลายท่อเดิมนะคะ เจาะ ขึ้นไปข้างบน ตอนนี้กำลังบัดกรีสายไฟนะคะ ตอนนี้เราจะ เดินเมนนะคะ สายไฟ สายไฟเมนอยู่ตรง ใกล้ๆกับ คอยเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อสายไฟ ออกไปด้านนอกนะคะ กำลังจะเข้าแฝกคอยเย็นแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อสองหุ่นกับ สี่หุ่นนะคะ ก็ใช้ประแจท้อ ตอนนี้เราก็ย้ายขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เราสอดท่อ ทองแดงแอร์นะคะ ขึ้นมาหลังคาแล้ว ตอนนี้เดินปิดรางครอบท่อ เดี๋ยวเราจะแดบด้วยกาว พี ยู นะคะ กาว พี ยู นี่คือกาวกันน้ำนะคะ แดบกาว พี ยู ลงไป ให้เต็มรู เสร็จแล้วก็ปิด ครอบรางนะคะ ใช้ตัวเกือกม้านะคะ ปิด ด้านบนนะคะ เรากำลังจะเข้าแฟร์คอยล์ร้อนนะคะ วันนี้ก็จะใช้น้ำมันทาแฟร์นะคะ แล้วก็ขันแฟร์ แฟร์สี่นะคะ ใช้ประแจท้อ คัดโก้นะคะ สี่หน
เราแว็กแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ได้ที่ สี่ร้อย ไมครอนนะครับ ติดลบ ยี่สิบเจ็ด องศาครับ สี่ร้อยสอง ไมครอนนะครับ ท่อที่โผล่ขึ้นมาจากหลังคานะ เกือกม้านะครับ ใส่เกือกม้าแล้วก็หลบ มุมนะครับเข้ามา ส่วนไฟก็จะมี อ่า ครับมีลายนิวตันนะครับ หนึ่งเป็น control แล้วก็มีกาวนะครับ ขนาดสายไฟใช้เบอร์ สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นของยาสกิ โอเค อ๋อหมุนเข้านี่หว่า <laughs> ปล่อยน้ำยาครับ เมื่อกี้หมุนเข้า อากาศร้อนนะครับ ข้างนอก หันหลังให้แดด บรรยากาศ คลายออกให้สุดนะครับ โหแรงดัน ปาไปสามร้อย สามร้อยเลยนะครับ อุณหภูมิสามสิบห้าองศา อากาศร้อนนะครับร้อนจัด
นี่เปิดแอร์ได้สักประมาณยี่สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดแอร์แล้วนะคะ อ่า ตัวนี้มีมี Wi-Fi ด้วยนะคะ เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าจะลองทดสอบ Wi-Fi ตั้งต่ำๆเพื่อดูกระแสนะคะกับน้ำยา
Return อยู่ยี่สิบเก้า สามสิบอ่ะ
สามสิบ
ยังร้อนอยู่
หน้าเครื่องอ่ะ เย็นจัด พัดลมมันแรง
สิบหก
ลองลองตั้งพัดลมต่ำๆ
นะประมาณนี้แหละ ก็อยู่ประมาณสิบหกนะสิบถึงสิบหกองศา
สิบหก
แต่เนี้ยอากาศมันร้อนเลย แต่พอเย็นมันก็จะ drop ลง
โอเค ได้สิบหก
ความร้อนยิ่งสูงอยู่ มาดูแรงดันนะครับ หลังเปิดเครื่องอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พี เอส ไอ ที่อุณหภูมิ สิบสอง องศานะครับ ส่วนกระแส กระแสที่วัดได้นะครับ หกจุดเก้า แอมป์ nameplate ระบุไว้ที่ หก แอมป์ ก็จะเกินขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องปกติครับของอินเวอร์เตอร์นะครับ เมื่ออุณหภูมิ ทำความเย็นใกล้ถึงแล้วเขาก็จะลดรอบลงนะครับ จนต่ำกว่า หก แอมป์นะครับ แต่เปิดช่วงแรกๆจะพยายามเร่ง speed ทำความเย็นนะครับ ก็จะสูงกว่า nameplate ก็ประมาณร้อยประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับประมาณนี้ อ่า ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินร้อย ไม่เกินร้อยถ้าของไดกินถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อยู่ประมาณนี้จะเพิ่มขึ้นมาประมาณแอมป์กว่าๆ หนึ่งแอมป์มา หนึ่งจุดเจ็ด นะ อ่า ถ้า หนึ่งจุดหก ก็จะเพิ่มจาก หก แอมป์มาที่ ร้อย อ่ะ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยสิบ เมื่อกี้เกือบ ร้อยยี่สิบ ก็ไม่เกินนี้นะครับ งานหลัง หลังเสร็จนะครับ ด้านบน สวยงามนะครับ